สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม เป็นการทำนายดวงชะตา ในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 19 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 25 มกราคม ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ2ดวงครับนั่นก็คือเลข 4 ดาวพุธครับจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 20 เลข 3 ดาวอังคารครับย้ายจากกรกฎนะครับเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 25 ส่วนเลข 2 ดาวจันทร์นะครับจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลนะครับในวันที่ 21 และย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 23 ครับ ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่ ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลยนะครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีครับในเรื่องของการงาน นะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือเลข 3 ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับ จะเข้าทับตัวนะครับแต่เดินถอยหลังเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การงานเนี่ยจะมีเรื่องติดติดขัดขัดครับมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างมากไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร นะครับและพอถึงในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยโอ้อันนี้ จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเยอะมากขึ้น เว้นเสียแต่ว่าชาวราศีกรกฎนะครับจะนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆนะติดต่อกับต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา นะครับงานที่อยู่เบื้องหลังนะงานนำเข้าส่งออก นะครับงานที่เกี่ยวกับสายมูเครื่องรางของขลัง นะครับนะเป็นลักษณะงานที่เราเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะงานกลุ่มพวกนี้เป็นงานที่เราเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้อันนั้นน่ะดี นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่อย่างที่ว่าเนี่ยก็นั่นหมายความว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องของความขัดแย้งกระทบกระทั่งในเรื่อง ในที่ทำงานนะครับหรือเกี่ยวข้องกับการทำงานได้ในช่วงนี้ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะ เพราะว่าดาวคู่นี้เนี่ยทำมุมกันไม่ค่อยสู้ดีครับนะดาวอังคารกับดาวพุธและก็อาทิตย์ นะฮะ ส่วนทางด้าน การเงินนะครับทางด้านการเงินเนี่ยรายรับรายได้ก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ถึงกับติดขัดหรือขาดมือแต่ก็มีความเครียดมีความกังวลใจเรื่องการเงินพอสมควรเหมือนกัน นะครับ เป็นลักษณะนั้นมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างจะมากครับในช่วงนี้ นะ ส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภก็มีนะครับก็ถือว่ายังมีเกณฑ์โชคลาภอยู่นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับโชคลาภการเงินเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็มักจะได้มาจาก เพศตรงข้ามนะครับหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับที่จะให้โชคนะให้โชคเนี่ยนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือว่าได้เงินจากกลุ่มนี้ครับเป็นเพศตรงข้ามกับเป็นคู่สัญญา นะเป็นหุ้นส่วนก็ได้ ครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเมื่อกี้เตือนไปแล้วเรื่องของการกระทบกระทั่งกับ คนที่ทำงานหรือมีสาเหตุจากการทำงาน นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ คนในครอบครัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวมีเกณฑ์การที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง นะครับ นะ แล้วก็ในเรื่องนะครับการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับถ้าเสนออะไรไปนะเวลาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าเสนออะไรไปในเชิงลบ หรือเพื่อนร่วมงานถ้าเราพูดอะไรในเชิงลบมากเกินไปอาจจะมีปัญหาได้ ต้องระมัดระวัง นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นความจริงถึงแม้มันจะเป็นเรื่องถูกต้องก็ตามแต่เป็นเชิงลบต้องระวังนะครับในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักยังทรงๆเรื่อยๆครับนะไม่มีอะไรพิเศษหวือหวานะครับอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองผลประโยชน์รายได้เรื่องของรายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับในช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจแต่คนถูกใจที่ว่านี้ในช่วงนี้เนี่ยมักจะเป็นลักษณะของการคบกันแบบ ไม่เปิดเผยนะครับหรือว่าแอบรักแอบชอบกันซะมากกว่าในช่วงนี้นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกรกฎนะประจำสัปดาห์นี้คือตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ